เปิดใจ ใบเตยอักษร หอหักประกันโหด ปรับยับรอยขีดข่วนยันค่าเดินทางช่าง ไทยนิวส์โทรสัมภาษณ์สด ใบเตยอักษรเบญจนิรัตน์มิสแกรนด์สตูล 2022 กรณีโพสต์ไวรัลย้ายออกจากหอพักโดนหักค่าประกันโหดจาก 10,000 เหลือ 3,000 จับยันรอยขีดข่วนที่แทบมองไม่เห็นเรียกค่าเสียหายเริ่มต้นจุดละ 300 แถมคิดค่าเดินทางช่างอีกด้วย จนเกิดคำถามว่ามันเกินไปไหมแบบนี้ จากกรณีเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาบนเฟซบุ๊กบายโตอี้เบียนของคุณใบเตยอักษร เบญจนิรัตน์มิสแกรนด์สตูล 2022 ได้โพสต์ข้อความกรณีหอพักหักค่าประกันสุดโหด จับยันรอยขีดข่วนเล็กๆไม่ใช่รอยชำรุดใหญ่อย่างแตก หักหรือบุบสลาย ล่าสุดวันที่ 28 สิงหาคม 2566 คุณใบเตยอักษรให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับไทยนิวส์ เปิดใจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณใบเตยเล่าว่าได้ย้ายเข้าไปเช่าหอพักดังกล่าวอยู่ ก่อนย้ายเข้ามีการตกลงเก็บค่าประกันทรัพย์สินของทางหอพักตามปกติเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท เมื่ออยู่ครบ 6 เดือนได้มีการต่อสัญญากับทางหออีกครั้งในตอนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อสัญญากันปกติ จนกระทั่งอยู่ครบ 1 ปีจึงตัดสินใจย้ายออกจากหอดังกล่าวเพื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน จึงติดต่อหาเจ้าของหอพักเพื่อเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟค่าห้องเดือนสุดท้าย พร้อมให้คำนวณในส่วนของค่าประกันทรัพย์สินของทางหอพักจำนวน 10,000 บาท ทางหอรับปากจะตรวจเช็คความเสียหายของห้องพักและเฟอร์นิเจอร์ก่อน ทั้งนี้ก่อนที่คุณใบเตยจะย้ายออกได้มีการทำความสะอาดห้องด้วยตัวเองแล้วซึ่งได้ทำความสะอาดให้ระดับหน อึ่งแล้วแต่ทางหอพักแจ้งมาอีกว่าเราจะทำความสะอาดเองก็ได้แต่หากเขาเช็คแล้วยังรู้สึกว่าไม่สะอาดตามเม็ด อีเขาต้องการจะเป็นเขาจะปรับ 300-500 บาท แต่ว่าถ้าให้ทางแม่บ้านของหอพักเข้ามาทำความสะอาดให้ทางหอพักคิด 500 บาทแล้วจบ ประเด็นนี้เองก็เป็นประเด็นแรกที่ทำให้เริ่มเอะใจแล้วแต่ว่าไม่เป็นไร ยอมจ่าย 500 ไป ก็คือทั้งทำความสะอาดให้ด้วยและจ้างแม่บ้านของหอพัก 500 บาทด้วยเพื่อตัดปัญหาเพราะไม่อยากจะเสียเงินซ้ำซ้อนเพราะอย่างไรก็ต้องจ่ายให้อยู่ดีถ้ายังไม่เป็นไป ณตามที่เขาต้องการจากนั้นเมื่อเห็นลิสต์ค่าเสียหายของทางหอพักรู้สึกตกใจมากเพราะมั่นใจว่า1 ปีที่เข้าไปอยู่เป็น1 ปีที่ไปไปมามาระหว่างบ้านกับหอพักยืนยันไม่เคยทำความเสียหายใดอย่างกลอนประตูหักเตียงหัก หรือมุ้งลวดขาดแบบนั้นจริงๆแล้วการที่เขาหักแม้กระทั่งค่ายาแนวใหม่ก็แอบรู้สึกว่ามันเป็นค่าเสื่อม สภาพตามการใช้งานซึ่งมันเป็นไปตามกาลเวลาทำไมต้องมาเก็บเงินในส่วนนี้กับทางเรา และในส่วนรอยยิบยิบย่อยๆที่เกิดกับเฟอร์นิเจอร์มันเป็นรอยที่ค่อนข้างเล็กมากๆถ้ามองผ่านแทบมองไม่เห็นเลยแต่ทางหอพักก็เรียกเก็บในจุดละ300 บาทเริ่มต้นยังไม่พอ เมื่อลิสต์จำนวนความเสียหายมายังมีค่าเดินทางของช่างอีก600 บาทซึ่งมองว่ามันเหมาะสมแล้วหรือ ส่วนรอยที่เกิดขึ้นนั้นคุณใบเตยเผยว่าจุดที่มีความเสียหายนั้นต้องบอกว่าบางทีเราใช้งาน เราวางของอะไรก็ต้องมีรอยบ้างอยู่แล้วเพราะเราต้องใช้งาน แต่ในส่วนของค่าปรับแอบรู้สึกว่ามันเกินไปหรือเปล่าพอรวมกันหลายๆจุด แล้วอีกอย่างเลยก็คือในส่วนที่เป็นตู้ลิ้นชักเวลาเราดึงเข้าดึงออกมันก็ต้องเกิดรอยที่เกิดจากการชง อ่านการเสียดสีกันอยู่แล้วซึ่งรอยนั้นเขาก็ปรับเราเป็นไปไม่ได้เลยว่ามันจะมาในสภาพเหมือนใหม่ทั้งหมดเพราะมันเกิดการใช้งานตลอดเวลา หลังลิสต์รายการออกมาทางคุณใบเตยไม่ได้ทักท้วงอะไรกลับไปเพราะไม่อยากคุยยืดยาว ทางหอพักขอเลขบัญชีมาแล้วก็จัดการเรื่องค่าประกันไปตามที่เขาแจ้ง ซึ่งคุณใบเตยบอกอีกว่ามีหลายๆคนที่ย้ายออกจากหอพักแห่งนี้และมาบ่นเช่นกันว่าโดนหักเงินไปเยอะมากได้คอ อื่น2-3,000 จากเงินประกัน 10,000 ซึ่งคุณใบเตยบอกว่าตัวเองก็ไม่คิดว่าจะโดนกับตัว และล่าสุดหลังเป็นข่าวทางหอพักพยายามติดต่อมาเพื่อเคลียร์ หอบอกว่าหลังคุณใบเตยนำเรื่องมาโพสต์ทำให้หอพักเดือดร้อนเสียหาย แต่คุณใบเตยยืนยันว่าจะจบเพียงเท่านี้ไม่มีการเคลียร์ใดๆกับทางหออีก เพราะทางหอไม่ได้มีการขอโทษหรือชี้แจงในรายละเอียดการปรับเงินประกันที่เกิดขึ้นเลย ที่มาโพสต์เพื่อต้องการสอบถามความคิดเห็นหลายๆคนว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม มีหอไหนที่เป็นแบบนี้หรือหนักกว่านี้ไม่ได้ต้องการต่อความใดๆกับทางหอพักอีก ซึ่งกระแสที่เข้ามาก็มีหลากหลายด้วยกัน